สักวัน
แล้วก็สวัสดีผู้ชมเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Touka CH นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Plant and Zombies True Mod Fantasy กันอีกแล้วนะครับผมโอ้โหวันนี้เราก็กลับมาอีกแล้วนะโอ้โหจากที่ผมเล่น ไป นะเล่นด่านอียิปต์ประมาณ อี พี หนึ่ง อี พี ห้า ไม่ใช่ อี พี หนึ่งครับมันเป็น Day เออด่านมันเรียกว่าเป็น Day แต่ผมเรียกว่า อี พี ทำไมก็ไม่รู้นะอันนี้ก็เป็น อี พี สองแล้วนะครับผมเนื่องจากกระแสตอบรับเนี่ยคือว่าดีพอสมควรนะครับผมนะดีเยี่ยเลยนะคุณผู้ชม ดีจนแบบว่าผมอยากจะแบบทำต่อเลยอะคุณผู้ชมคิดดูดิคือมันแบบเป็นซีรีส์ที่ผมเนี่ยอยากจะทำมากๆเลยนะโอเควันนี้ไม่มีอะไรมากนะผมจะมาเล่นด่าน ตามสัญญาไว้นะก็คือด่านอะไรว่าผมลืมแล้ว โอ้ลืมชื่อด่านตลอดเลยแต่ผม อะไรว่าด่านโจรสลัด pirate เออน่าจะ pirate อะไรอย่างเงี้ยแหละผมลืมเหมือนกันแม่ง pirate เออน่าจะ pirate เออจำได้แล้วจำได้แล้วโอ้โหเมื่อกี้คือลืมเลยนะคุณผู้ชมนะ โอเค มาเอาเจ้าสไปวูดแล้วกันมันชื่อว่าสไป สปีกหรือสไปก็ลืมชื่อตลอดเลยจำได้แค่จำได้แต่ตัวสไปล็อกนะโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาก็ ไปเล่นเลย เข้าสู่ด่านเลยครับผมตอนเนี้ย ถ้าเสียงเกมดังก็ขออภัยเลยนะคุณผู้ชมนะผมพยายามลดเสียงมันสุดแล้วนะคุณผู้ชม สนใจในเรื่องเราเล่นกันเลยนะ โอ้โห ผมจำวีรกรรมหนึ่งได้เลย ไอแพดหนึ่งจุดสองเนี่ย Peashooter มันยิง ไอไอตัวนกมันไม่ได้เว้ยเพราะว่ามัน อะไรอะตัวนกมันชื่ออะไรผมลืมนั่นปากสองปีผมลืมชื่อไอตัวนกตลอดเลยที่มันลอยได้นะก็คือในเวอร์ชันหนึ่งจุดสองเนี่ย Peashooter มันยิงไม่มันยิงไม่มันยิงไม่ถึงนะมันยิงไม่โดนด้วยซ้ำนะ ถ้าไม่เอาไอ้ กระหล่ำปีไปอะโอเค มาเล่นสูตรเดิมเลย แตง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  โอ้โหลืมลืมซาวด่านนี้ตลอดเลย โอ้ย ทำไมตอนกูจะเล่นพวกมึงทักกันมาดีจังวะไอ้กลุ่ม roleplay ไอ้สัตว์เอ้ย พอกูแม่งแบบไม่มีอะไรทำมันก็ไม่ทักมาเป็นอะไรมันทักมาตอนกูเล่นเกมด้วยมันเป็นอะไร ถามหน่อยดิ เป็นอะไรของคุณนะโห ไม่เข้าใจเลยวงการมันเป็นยังไงเนี่ย อะไรจริงๆใช่ไหมใครมันจะไม่เข้าใจ ขนาดผมยังไม่เข้าใจเลยนะ แหม โอ้โหเชียแล้วไงแข็งก่อนแข็งก่อน ตอนนี้แข็งก่อนตอนนี้แข็งไว้ก่อน ว่าเจอทีมีร่วงแน่นอน มันน่าจะร่วงไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกนะ ตัวเนยเขาว่าตัวเนยเขาว่ามีประโยชน์นะตัวเนยเพราะว่ามันมีสตันแต่แต่คือกูต้องลุ้นว่าเนยมันจะออกเมื่อไหร่นะแต่คนส่วนใหญ่ไม่ส่วนใหญ่เรียกว่าส่วนมากหรือส่วนน้อยดีเพราะว่าเขาเนี่ยจะเรียกมันว่าเนยนะแต่มีผมคนเดียวที่เรียกมันว่าข้าวโพดนะไม่รู้เพราะเหี้ยอะไร เรียกมันว่าข้าวโพดเฉยเลยกู แต่เน่แต่เน่แต่ แต่แต่แต่ไม่รู้ว่าเพลงไปถึงไหนแล้วนะลองมั่วๆตามจังหวะเลยไม่ใช่ว่าตามจังหวะหรอก เอาผมวางไว้อย่างนี้เลยแล้วกัน เออลืมเก็บไอ้นี่จากกระหล่ำปีเลยตอนเนี้ย ก็แน่นอน โอ้ รีบตื่นเร็วเข้าเพื่อนรีบตื่นเร็วสวย มีเนื้อแล้วเหมือนงานง่ายขึ้นเนี่ย โอ้มันมาแล้ว เชี่ยมันมาแล้ววางไว้ก่อน สวยนึกว่าจะ ไม่มีเนื้อติดซะแล้ว ไอตัวปีกลวยรู้สึกว่ามัน อึดนะถ้าเป็นตัวถังนี่โคตรอึดเลยตัวถังอึดกว่าไอตัวใส่กลวยจราจรอีกนะคุณผู้ชม แสงก็มาช้านะแสงเนี่ยผมต้องรอนะ แต่ว่าอะไรคือสิ่งที่ผมเกลียดใจที่สุดเว้ย ก็คือการที่กูต้องมานั่งรอแสงอะคิดดู โอ้ยตกไปซะไอ้โง่เอ้ย อาวา sunflower แล้วกัน ถือว่าจะขาดทุนเรื่องดอกทานตะวันดอกทานตะวันมัน ได้แสงช้านะผู้ชม จริงครับผู้ชมมันได้แสงช้าจริงๆนั่นแหละ โอ้ the in the palette เลยตอนเนี้ย โอ้ in the palette อะไรไม่รู้อะ ไอ้เหี้ยแล้วมันนาน final wave จังเลยว่าโอ้นานกว่าด่านอียิปต์อีกคิดดูดิ กว่าจะ final wave โอ้โหโคตรนานถ้าเป็นเวอร์ชันปกติภาพปกตินี่ผม final wave นานแล้วหรือว่าแสงมันช้าเกินหรือว่ามันเป็นภาพที่มันช้ากว่าเดิมวะ นี่ผมก็ไม่แน่ใจนะ หรือผมโง่ไงไม่รู้ น่าขออภัยด้วยที่ผมเป็นคนอย่างนี้ มา final wave แล้วได้เวลาแล้ว รีบเล่นรีบจบเลยนะจบด่าน Pirate เลยนะ Pirate นั่นแหละไม่ใช่ Pirate ไอ้เหี้ย Pirate นั่นมัน อะไรไม่รู้ ไปวางข้าวโพดไปรัวเลยนะผมต้องการให้มันตันเยอะโอ้โห ดูดิคุณผู้ชมแม่งมาอย่างเยอะเลย เชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้วอนะไม่เจอไม่น่ารอดตอนเนี้ย เนยเร็วๆเนยเออนั่นแหละสวย เนยออกแล้ว นั่นแหละทำดีเพื่อนเดี๋ยววางวอนัทรอวางวอนัทสองเลยตอนเนี้ย ก็ต้องวางแล้วมั้งเหลือตัวเดียวเอง เนยไม่ออกว่ะ โอ้เนยออกยากว่ะผู้ชมไม่นะมันแทะมันแทะหลุดแล้วไอ้เหี้ยนึกว่าเหลือตัวเดียว แม่เอ้ยเร็วสิวะเออนั่นแหละ สวยพี่สวย ได้ตัวสลิงมาแล้วลืมชื่อมันตลอดเลยตัวสลิงเนี่ยชื่อที่อะไรวะ ไม่จำชื่อไม่ได้นะผู้ชมผมโคตรโง่เลยเรื่องชื่อเรื่องอะไรเนี่ยแม่งเอ้ยเล่นผิดจังหวะแล้วโอ้ยมันไม่มันเอาของช้าผู้ชมแม่ง ต้องจริงจังแล้วเอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว โอเคเราอย่าเพิ่งวางพืชนะเดี๋ยวมันเสียเปล่าเว้ยเราต้องให้มันโหลดเสร็จก่อนแต่แม่งโหลดช้าเว้ย ตอนนี้คือโหลดอย่างช้าเลย มามาข้าวโพดก่อน ปึ๊บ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 โอ้โหแม่งอย่างนานเลย มาแถวนี้แล้วกัน เชี่ยเอ้ยสองแถวเลยวะ ไอสัตว์ pea shooter กูไม่น่ารอดตอนเนี้ยเออสวยเนยมา เนี่ยกูรู้เลยว่าเนยออกยากมากตอนเนี้ยเออเนยยังดวงดวงเข้าข้างผม ไม่งั้นผมแพ้ละตอนเนี้ย ต้องการด่วนเลย ต้องการ pea shooter ด่วนเลย โอ้โหแม่งไทยมันสองตัวเลยวะเฮ้ย โอ้โหจบแล้วทำ damage เร็วเข้าทำ damage เร็ว ผมว่าแถวนี้น่าจะลำบากเพราะไม่มีเนยเนยออกยากบอกให้คำเดียวเนี่ยมาเอา pea shooter มาทำไมวะเอ้ย กูเกลียดเกมนี้แม่งเกลือ เอา pea shooter มาทำไม นี่วางหนามไว้ดักเลยเออ ไอตัวนกนี่คือโคตรเกรียนโอ้โหไอสัตว์ ถ้าผมมีตัวถ้าผมมีตัว ใบไม้นะไม่ใช่ใบไม้มันชื่ออะไรผมลืมแล้วโอ้เนยไม่ออก โอ้ยแล้วใครทักมาอีกแล้วเว้ยเนยเร็ว โอ้โหไม่น่ารอดว่ะ ไอ้เหี้ยไม่น่าปล่อยเลยปล่อยเลยโอ้ ไอ้เหี้ยได้เพชรเฉยเสียตัวช่วยไปหนึ่งอย่างนะเสียเสียไปเลยนะเสียเสียไปเลย โอ้มันยากจริงคุณผู้ชมมันไม่ง่ายคิดเอาไว้เลย ไอ้ตัวนกก็ตายยากยากนะ สำหรับผมเลยความรู้สึกส่วนตัวได้เพชรมาอีกแล้วอะทำไมกูดวงดีอย่างนี้วะ เนี่ยดูมันผ่ามาได้นะโอ้โหมาข้าวโพดอีกตัวแล้วกัน เนยมันออกช้าว่ะเนย ต้องเสียตัวช่วยตลอดเลย โอเคผมไม่วางอะไรเพิ่มละ นั่นแหละไอ้เหี้ยตอนออกตอน final นั้นมันออกสวยเอ้ย อักกี้ว่ะเฮ้ย อักกี้ โอ้โหพืชโอ้โหของเรานะอักกี้นะสามารถยิงถึงสามทิศทางเลยทีเดียวเชียว โอ้โหดูตัวฝั่งมันซะก่อนแม่งหนังเกรียนเลย โอ้โหหนูใช้ถึงสองร้อยห้าสิบซื้อ อือหือ สตรอเบอรี่สองร้อยห้าสิบอ้าวอันนี้มันซื้อไม่ได้โอ้สำหรับใช้เงินซื้อได้นี่เงินมีพันหกเรียบร้อยนะ เดี๋ยวจัดทีมก่อนเกมบัตเตอร์ไรประโยชน์เลยนะด่านเนี้ย เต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  เดี๋ยวลองเล่นอาร์กี้ดูแล้วกันนะไม่รู้จะไหวเปล่า แต่เล่นอาร์กี้ดูแล้วกันไม่ ไม่ไหวเลย แค่ด่านสองมาก็เสียตัวช่วยไปแล้วนะด่านสามจะเสียอะไรมั่งตอนเนี้ยน่าจะเสียตัวมากกว่านะด่านสามเนี่ย น่าเสียดายนี้ขนาด หนึ่งจุดสาม มันเนี่ยมันบอกให้ปรับให้ง่ายลงรู้สึกว่าไม่ง่ายลงที่คิดไว้เลย ซอมบี้มันเยอะกว่าเดิมนะคุณผู้ชมแถมแบบ ไอ้ตันไอ้หน้าโหลดมันก็โหลดน้อยกว่าเดิมด้วยไม่รู้เพราะอะไร โอ้โห อันนี้เป็นเซิร์ฟผมเล่นแต่ภาคหนึ่งเลยผมจะวางตัวยิงก่อนเสมอ แสงมันช้ามันได้ทีละยี่สิบห้านะผู้ชมมันต้องอดใจรอแล้วต้องใจเย็นเวลาเราเล่นเกมเชี่ยเนี่ยเราต้องแบบจริงจังนะคือถ้าภาคหนึ่งเนี่ยเราไม่ต้องซีเรียสเลยก็ได้แต่ไอ้ภาคเชี่ยนี่คือแบบ มึงต้องจริงจังโคตรๆเลยอะคือมึงจะเล่นแบบแบบภาคหนึ่งไม่ได้แล้วอะเพราะว่าภาคสองไม่มีอะไรเล่นเยอะนะเยอะแยะนะพืชมาใหม่ก็เยอะ คิดดูดิขนาดพืชที่ไม่มีในเกมมันยังมีเลยผู้ชมใน mod อะมันเป็น mod อะไรนี่แหละแถมแบบที่ไม่เคยมีในเกมมันยังมีเลยจริงเลย โอ้โหมาพูดมาก็สองแถวเลยวะ มันมาสองแถวเลยวะคุณผู้ชมสไปวีดก็ไม่ได้สไปวีดกูแม่งนานได้ยากจังเลยวะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มา sunflower แถวเดียวพอ เดี๋ยวผมว่าจะใช้อาร์กี้ไหมใช้ได้ปะ รู้สึกว่าเนยจะมีประโยชน์มากนะ ประโยชน์แค่บางด่านเอง นะสำหรับเจ้าเนยเนี่ย เชียร์แล้วตัวใส่ กูกลัวมาแล้วโอ้โหกูว่าไม่ได้หรอกชาตินี้ เฮ้ยอาร์กี้อาร์กี้มาแล้ว อาร์กี้ลูกพ่อยิงมัน มาแทงก่อนเลย วางที่กันไว้ก่อน อาร์กี้ยิงเบาอย่างวะ ว่าได้ปกติมันยิงได้แค่นี้วะ ชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้วไงตอนนี้ไม่น่าไม่น่ารอดแล้วดูแสงก็ไม่มา โอ้โหไม่รอดแน่เลย เชี่ยแล้วไงวอนัทผมนาคูดาวน้ำแข็งก็เหมือนกัน เนี่ยดูดิเออนั่นแหละเนยสตันนี่แหละเนยมีประโยชน์ตรงนี้แหละคุณผู้ชม อาร์กี้มันยิงสามเลนนะโคตรโคตรโหดเลยนะสำหรับอาร์กี้ ถ้าปกติมันก็แบบ มันก็แบบไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะเนี่ยดูมันยิงดูยิงมันยิงอีกเลนนึงนะ ถ้าจำไม่ผิดมันยิงได้สามเลนนะคุณผู้ชมดู มันยิงไปหายตัวอ่าโหนเชื่อมาแล้วเว้ยมันมันเชื่อมากูลืมเหมือนกัน ผมลืมชื่อมันตลอดเลย เดี๋ยวว่าจะเอาซาอากีมาอีกตัวหนึ่งนะ อัคคีอัคเคอะไรอะไรนะอ่านประมาณนั้นแหละอัคคีอัคเคใครไม่เชื่อผมไปอ่านใน Google ดูนะพิมพ์ชื่อมันไปเลย โอ้ยแล้วใครมันทักมาอีกฟ้าเฮ้ย อยากโดนนั่นไง แม่งเอ้ยเดี๋ยวใส่จอแดนไปเตะหน้าเลยพวกเหี้ยเอ้ย ยิงมันอักกี้ นั่นแหละสวยโอ้มันมาละมันมาละ โอ้โหมันมาละ ก็มาดิครับรอไอเวนก็มาดิรอ ก็มาดิแคปรอโอ้โหสามแถว มีอย่างว่าแถวนี้มีแค่แถวเดียวเอง โอเคโอ้ยมันผ่านมาได้ละ แข็งไปโอ้โหไม่ได้ตัวเดียวด้วยจบแล้วไง โอ้โหอักกี้ ไม่นะ โอ้พืชแม่งนาคูดาวพืชนาคูดาว พืชนาคูดาวไงไม่รู้สำหรับผมมันคูดาวโคตรนานเลยนะ แต่ใครไม่เชื่อผมก็แล้วแต่ โอ้โหมาว่ะมาแล้วว่ะ โอ้โห final wave แล้ว final wave แล้วแม่งมาแล้วตอนเนี้ยโอ้โหมาแล้วมากันเต็มกระโยงเลยเอาแข่งไอ้เหี้ยนี้ก่อน เอาเดินมาอย่างนี้มันก็สี่โดนนะครับโอ้โหเตรียมตัวนะเดินมาอย่างนี้ โอ้โหนานนานยังไงนานจังฟะ เอาวางเลยแล้วกัน ตูม นี่โดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิโหแค่นี้เหรอวะ นี่เหรอซอมบี้ที่แข็งแกร่งไม่เห็นโหดเลยซอมบี้กระจอกกระจอกโอ้ แค่นี้เหรอโอ้นี่เหรอความเก่งของมึงอ่ะอยากได้ยากๆอ่ะ ขอยากกว่านี้ดิเอาแบบว่าทำให้ผมมาเล่นแบบสิบตาเลยมานะจัดมาดิ เบิ้มเบิ้มคือลืออ่ะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นมันคนละมันคนละอย่างละไอ้เบิ้มเบิ้มคือลือเนี่ยไม่ใช่ละ โอ้โหไอสัตว์ได้ทุเรียน สุดยอดพืชที่ผมมองว่าไร้ประโยชน์สุดแล้ว ใช่ทุเรียนท่านผู้ชม มันคือพืชที่ไร้ประโยชน์มากสำหรับผมมันทำ เยดโด โอเคมันมันมันจะปลดช่องสล็อตนะ จากตอนแรกเป็นหกเนี่ยก็เออเป็นหกมันเดินดีกว่าทำไมแม่งกูร้อนไอ้เหี้ยสงสัยคงเบาก้าวร้อนหน่อยโอ้โห ผมใช้เจ้าระเบิดนี่ไม่ได้ว่าระเบิดมันโปเตโต้ป่ะระเบิดมันฝรั่งทุยไม่ใช่มันมันฝรั่งเอาไว้เคี้ยว เอ่อ รู้สึกว่ากูจะเกลียดตัวนกชิบหายเลยเพราะฉะนั้นผมจะ เอาวันนั้นไปเลยดีกว่า อึ๊บ อยากได้ Twin Tail แต่ Twin Tail มันต้องเล่นด่านต่อไป กว่าจะได้ด่านที่สี่แล้วด่านเดียวก็จบซีรีส์แล้วจบซีรีส์ด่าน Pirate นะเบื่อด่าน Pirate แล้ว โคตรเปลี่ยนไปเลย เต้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  แต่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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โหสองเว็บเลยเหรอวะ แม่งเอ้ยไม่โอกาสกูเลย ไม่เป็นไรไม่ต้องให้โอกาสหรอก คนอย่างกูไม่มีโอกาสดีๆสำหรับใครอยู่แล้วขนาดคนอื่นเขายังไม่สนใจผมเลย นะพอผมพิมพ์อะไรเขาก็ไม่ค่อยตอบกลับผมกันนะเขาก็จะตอบกลับแต่คนอื่นแบบว่าผู้ผู้ชายคนอื่นที่พิมพ์แบบน่าจะคำขำอะไรประมาณนี้เขาก็ตอบกลับนะ แต่พอผมพิมพ์ปุ๊บเนี่ยโอ้โหไม่มีใครสนใจผมเลยนะจนผมเนี่ยถ้าผมเนี่ยไม่เรียกร้องไม่อะไรเขาเขาไม่สนใจผมอะเขาแค่ คือเขามองผมแบบเป็น เหมือนแบบว่ามองผมแบบว่าเป็นแค่อากาศที่ไม่มีชีวิตขึ้นมานะ โอเคผมวาง sunflower แถวเดียวพอแล้วกันไม่จะวางสองแถวดีไหมไม่แน่ใจนะ โอเคผมจะสร้างอาร์กี้ขึ้นมา โอ้โหนิดเดียวนิดเดียว ต้องการแสงด่วนมากตอนนี้ต้องการแสงด่วนมาก โอ้โหมาเป็นจุดเลย มาเป็นจุดเลยตอนนี้มาเป็น เว็บต่อไปน่าจะมาเป็นขโยงแน่เว็บต่อไปอาร์กี้ผมรู้สึกว่ายิงเบามาก แต่จะภาคหนึ่งเปล่าไม่รู้นะไม่ใช่ภาคหนึ่งหรอกภาคหลักผู้ผิดโอ้ยทำไมกู ติดขัดติดอะไรบ่อยจังเลยวะ เออวอลนัทผมนึกว่าไม่ได้เอามาถ้าไม่ได้เอามาคือซวยนะ เพราะว่าปกติผมแทบไม่เอาวอลนัทมา วางไว้เผื่อมี ตัวผมเชื่อตัวอะไรมาผมต้องรีบวางเนยนะ จะเรียกเนยหรือข้าวโพดดีผมเรียกว่าเนยแล้วกันนะ ติดจากช่องนั้นมาติดปากมาเพราะช่องนั้นเขาเรียกว่าเนย โอเควางเนยไว้ก่อน เชื่อแต่ตรงนี้มัน ตายยากจังวะโอ้โหอาร์กี้ปกติก็ยิงไม่แรงแล้วมาเจออะไรอีก โอเควางไว้ก่อน เนี่ยตกน้ำไปไส้เวนโอ้มันมาแล้วเนยมันมาแล้ว ไม่ใช่เนยหรอกไอตัวนกเวนนี่มันมาแล้วถ้าเนยไม่ออกคือบันไล บันไลไส้แน่นอนเอาวางมันไว้ก่อน ให้มันแดกไปนะ โอ้โหเนยมึงไม่ออกแล้ว ผมเริ่มจะหัวร้อนแล้วตอนเนี้ย ผมเริ่มจะหัวร้อนสุดแล้วนะ ถ้าถ้าถ้าเป็นหน้าแบบเมื่อกี้นี่โอ้โหบอกเลยผมได้ออกจากกลุ่มแน่คืนนี้ ใช่ผมได้ออกจากกลุ่มจริงๆ จะเข้าเว็บสองจะเข้าเว็บสองแล้วตอนเนี้ย ไม่ใช่เว็บสองหรอกเว็บแรกเออห่างแล้วเว็บสองเชี่ยอะไรมึงโอ้ยเจ้าของคลิปก็หลอนนะ นะสงสัยคงดูเยอะไปหน่อยเลยหลอน เชี่ยเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้โหผมต้องล่าสร้างอาร์กี้ขึ้นมา สวยอาร์กี้ผมมาแล้ว เพราะฉันมาแล้วไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โหวางไปก่อน นั่นแหละสวย โอ้โหดูความคิดของอาร์กี้ดิคุณผู้ชมเป็นโอ้โหดูกระสุนเด้ง วิถีกระสุนเด้งไปมา เพราะว่าปกติเจ้าอาร์กี้เวลายิงกระสุนมันจะเด้งปิ้วปิ้วปิ้วใส่นะมันจะเด้ง ต่อเนื่องเลย มันจะมีความเสียหายแบบต่อเนื่องนะคือง่ายคือส่งต่อกันไปมันฟอ ถ้าผมว่าพูดอะไรผิดก็ขออภัยด้วยนะ โอ้โห มันเป็นอะไรที่ดูดีมากนะในภาคแฟนตาซีความเก่งของเจ้าอาร์กี้ มองว่ามันเก่งนะอาร์กี้ใครมองว่ามันดูกระจอกก็แล้วแต่นะคุณผู้ชมมันมีได้สามเลนนะเหมือนกับแอปเปิลอะไรอะไรกระจอกตัวแอปเปิล เชี่ยเอ้ยมาจากไหนวะเนี่ยไอเวนนี่ โคตรสัตว์เป็นอะไรเอ้ย โอ้โหแถวนี้ไม่น่าปลอดภัยแล้วแถวนี้โบนัสผมจะหายไปในพริบตา เพราะฉะนั้นผมต้องรีบวางอาร์กี้แถวสุดท้ายให้ได้แล้วก็ค่อยวางเนยต่อตอนนี้มีใบไม้นะโคตรแซดเลย ต้องรับกรรมเล่นเอานะต้องแบบ เล่นเหมือนภาคหนึ่งเลยเพิ่มเติมคือมันมีความยากนะบางด่านแม่งก็คือยากสุด ต้องทำเป็น part ต้องทำเป็น part เป็น part นะคุณผู้ชมถ้าผมเล่นแบบ รวบๆมันก็อย่างนั้นแหละนะยังไงไม่รู้ไม่ได้เล่นเกมจริงจังมานานแล้วไอเกมนี้แต่ก่อนผมไม่เคยเล่นจริงจังเลยนะ ผมเล่นในโหมดแฟนตาซีก็ต้องจริงจังหน่อยไว้เพราะว่ามันยังไงอะมันเล่นยากเลย โอเควางเนยไปเลย ถ้าเป็นภาพปกติป่านนี้แสงผมประมาณสองร้อยแล้วคือผมวางพืชได้แบบรัวเลยนะแต่อันนี้คือแบบแสงแม่งช้าไง แต่เขาต้องเข้าใจว่ามันเป็นภาคแฟนตาซีไง โจมตีเลย ไอ้โง่ นี่ไงโดนเนยไปตายหาไปซะ โอ้โหโดนไป สวยจะชนะแล้วจะชนะแล้ว อดใจรอก่อนจะชนะแล้ว แกจะจบ wave แล้วเฟ้ยตอนเนี้ย โอ้ final wave แล้วคุณผู้ชม ช่วย final wave ก็บ้าอะไรสัตว์จะเข้า final wave ไปหาอะไร ให้ผมก็นึก final wave แล้วปะโถเอ้ยภาษาจีนขึ้นเต็มตัวสื่อไปหมดเลย อ่านไม่ออกด้วยซ้ำเป็นภาษาจีนหรือภาษาอังกฤษผมก็อ่านไม่ออกนะใครว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นก็เดี๋ยวต่อยปากเอาเลย โอเค final wave แล้ว ในสุดจะได้พักผ่อนสักที ผมก็จะทำซีรีส์ค่อยเล่นไปนะเพราะว่าผมว่าจะทำด่านต่อไปอยู่นะ แต่ต่อไปที่จะเล่นก็คงเป็นด่านคาวบอยนะไม่ก็ด่านอ่าด่านเอเลี่ยนไม่ก็ด่าน Dark Age นะด่าน Dark Age ก็เป็นด่านอัศวินอะไรนะเพราะว่าผมมองว่า พืชในด่าน Dark Age น่าจะน่าสนใจในระดับหนึ่ง ตกเหวไปไส้โง่เลย เนี่ยขุดทิ้งเลยไร้ประโยชน์ตอนเนี้ย จะมาเหยียบน้ำแข็งข้านะ ลองเดินเหยียบก็ถือตายแล้วนะตอนเนี้ยโอ้โห โคตรเกรียนนะครับคุณผู้ชม อาร์กี้กับเนยเนี่ยโคตรจะเกรียน ข้าได้รับแผนที่หาสมบัติในสุดผมก็จะได้ไปเกาะลาฟเทลแล้ว โอ้ทางไปลาฟเทลนี่หว่า หยอกหยอกไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ทางไปลาฟเทลซะหน่อย โอ้โห จากที่ผมดูมานะไอ้เจ้า ชาร์โคตัวนี้ไม่ธรรมดา อันนั้นเป็นไม่รู้ว่า หนึ่งจุดสาม มันเออ หนึ่งจุดสาม ถ้ามันโดนเนยมันจะวิ่งเร็วขึ้นนะจากที่ผมดูมา ไอ้ความคิดไม่ใช่ความคิดส่วนตัวไปดูช่องช่องหนึ่งมานะเห็นเขาบอกว่าไอ้ชาร์โก้ตัวนี้เวลามันโดนเนยมันจะวิ่งเร็วนะโอ้โหคือเป็นอะไรที่เหี้ยมาก ผมยังไม่เคยเจอของจริงเลยนะ เราต้องแบบว่าใช้ตัว damage จัดๆมา ดีนะเรามีรถรางอยู่ถ้ามีรถรางคือมึงสวยอะพูดได้คำเดียว โคตรสวยเลย แม่งผมต้องเสียตัวช่วยไปนะถ้าผมพลาดอีกรอบเนี่ยคือมันไม่ดีนะผมบอกเลย ยิงไปปิ้วแขนหักสักทีสิวะ โอ้แขนไม่หักด้วยประเด็นอึดจังวะ มันใช้อะไรของมันวะ โอเคผมต้องวางนี้มาอีก โอ้ยทางเหล็กมาละตัวทางเหล็กมาละ แต่แน่แต่แนวแต่แน่แต่แน่แต่แต่แต่แนวแต่แน่แต่แนว เจอเป็นไง double damage แต่ไม่น่าจะพอนะ ผมมองเลยว่าทุเรียนบอกเลยว่าทุเรียนเนี่ยมันบางโคตรเลยคุณผู้ชม ซอมบี้ตายเนี่ยคือสีหน้าเปลี่ยนทันทีเว้ย ใช่ป่ะนั่นไงแบบที่ผมพูดเป๊ะๆสีหน้ามึงจะเปลี่ยนทันทีเว้ยไม่ใช่สีหน้าหรอกร่างร่างกายมึงจะเปลี่ยนนะเอาพืชเป็นร่างกายเหรอวะ ไม่รู้กันพูดงั้นแหละ มาดิสัตว์เดี๋ยวกูผลักลงน้ำแม่งเลยเฮ้ย กัดกินก่อนแล้วโอ้ไม่ทัน ไม่ทันว่ะเนยมาเนยมา ไอตัวโน้นนี่อันตรายเว้ย เฮ้ยหนึ่งจุดสองนี่อันตรายบอกได้คำเดียว โอ้โหแม่งมาแล้วชาโก้มึงมาไวเกิน รีบมาทำไมวะเฮ้ยเดี๋ยวเอาเนยมา ไม่มีสไปซ์บอกอีกปะโถเอ้ยจบแล้ว โอ้โหไม่นะเนยสตาร์ทมันเร็ว ตามมาสิลูกพ่อ โอ้โห ในสุดก็โดนเนยผมบอกแล้วครับว่าโดนเนยคือเหี้ยสุดเลย นั่นไงกูว่าแล้วนั่นไง แม่งเอ้ยโดนเนยบ่อยจังวะ ความเหี้ยดูดูความเหี้ยของมันดูความเหี้ยของมัน โอ้โหแม่งเอ้ยผมต้องดูเลนอย่างเดียวผมดูแต่เลนเดียว นี่ไงลงไปสู่ล่างบอกเอ้ย เกินไปหรือเปล่าแล้วเนยก็โดนปล่อยแล้วนะประเด็นไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่นะ เอ้ยเฮ้ยตายสิวะ ตายมาโถแล้วไม่เนยมันติดบ่อยยังวะ เฮ้ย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  ไอ้เหี้ยเอ้ยทำ damage ได้แค่นี้เหรอวะพืชกู โอ้โหมันเอาแล้วมันเอาแล้วมันเอาแล้วนี่วางกันไว้แม่งเลย โอ้โหสวยกว่าจะแตกไอ้เหี้ยกูลุ้นหน่อยนะ mod แฟนตาซีมันมีอะไรให้ผมทำกิน ใบไม้ก็ไม่มีตัวช่วยเลือกอะไรก็ไม่มีนะโอ้โหเหี้ยสุดไปเลย ที่จริงมันมีแน่นะผมไม่รู้แต่ผมแค่ไม่รู้วิธีอะไรเงี้ยผมไปซื้อมาตังค์ตอนนี้โคตรจนเลย ผมมันคนจน รัฐบาลก็เงินน้อยๆอ่ะเออ รัฐบาลก็ไม่แจกงบประมาณให้ผมไง ผมก็เลยไม่มีของซื้อนะ โอ้โห ลืมดูแถวที่เปิดพอดีเลย ถ้าด่านนี้ผมชนะที่ไม่เสียตัวช่วยจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยตอนเนี้ย โอเค รอ รอชาลโก้มาเว็บสุดท้าย โรงเรียนผมแม่งก็รอบางชิบหายมึงมึงเป็นญาติญาติไรเนอร์ใช่ไหม ถามจริงเป็นญาติไรเนอร์หรือเปล่านี่ตกน้ำไปซะไอเวน นี่เจอเนย มา final wave แล้ว โอ้โห มาสองแถวเลย โคตรเชี่ยไอเวน แม่งอย่างเชี่ยเลยมาสองแถว ไอ้สัส โคตรบรรลัยของแท้เลยความซวยมาเยือน ต้องเสียตัวช่วยไปแล้วหนึ่งตัว โอเค แถวนี้น่าจะอันตรายสุดผมต้อง โอ้โห เนยติดเร็วๆเนย เร็วๆ นั่นแหละ ไม่รู้ว่ามันจะง่ายหรือจะยากตอนนี้ เอ้ย มันเคลื่อนที่เร็ว เฮ้ย มันตก มันตก เฮ้ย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 นี่วางเลยทับแม่งเลย โอ้โห เอาจะทุบ จะทุบ จะทุบก็โดนเนยไปซะ อ่ะ เอา เอาอะไร เออโห มันทุบอีกแล้ว เนี่ย โดนเนย ต่อไปดิเฮ้ย โอเค เดี๋ยววางทุเรียนไว้ตรงนี้ก่อน เอาวางไม่ได้ ทุเรียนก็โดนทุบยังวะ โดนทุบอีก โอ้ทุเรียนกูถึงยังวะ เอ้ยกูกับสไปร์วีดกูไปแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนยตันดิ เฮ้ย เนยตันดิ โอ้เนยไม่ตันนี่ก็เวยกู สวย มันปล่อยเด็กมาแล้ว มันปล่อยอิมแพรมาแล้ว ไม่รอดหรอก ปล่อยอิมมาแล้ว นี่แต่ไปหนึ่งแถว ไอ้แถวนี้มันยังไม่ปล่อยเด็กมาเลยนะเว้ย ไม่ใช่เด็กหรอก มันคืออิมแพร ตอนแรกผมเรียกว่าเด็กนะ โอ้โห เนยอย่าเข้า เนยอย่างเยอะตอนเนี้ย เนยอย่างเยอะ ไม่ได้เดินหรอกมึง วันนี้ไม่เดินหรอกไอ้เหี้ย มึงไม่ได้เดินหรอกไอ้สัส บอกแล้วไม่ได้เดินไอ้เหี้ย เจอเนยกูแบบนี้ ไม่ได้เดินหรอกไอ้เวน ยิง เอามันไม่ปล่อยยิมมาวะ ไอ้เหี้ยนี่อึดจังวะเฮ้ย โอ้โห อึดก็โอ้อึดจริง เยส ลืมชื่อแล้วคุณผู้ชม แม่งลืมชื่อไอ้สองหัวว่ะ เดี๋ยวผมไปหาดูในภาคหลักแป๊บนึงว่ามันชื่ออะไรนะ โอเคก็จบไปแล้วนะสำหรับเกม Plant Zombie ทู Mod Fantasy นะครับผมโอ้โหก็เป็นการผจญภัยที่ลำบากพอสมควรนะครับผมสำหรับด่าน Pirate นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นคลิปที่คุณผู้ชมเนี่ยชอบนะครับผมสำหรับใครที่อยากให้ผมเนี่ยเล่น ด่านคาวบอยเนี่ยก็ช่วยๆกดไลค์หน่อยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมดู quest ก่อน โอ้โห quest แม่งก็วันนี้สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้า อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ